ขณะที่ฟ้องนะครับก็มีกระบวนการพิจารณาของคำสั่งศาลปกครองนะอย่างหนึ่งก็คือ
ใช้จริง
วันนี้เอาคอยฟอกมา
ครับเองครับเป็นใช้ controller แบบ เอ วี อาร์
หลับเลยอ่ะ
ก็มีไขควง
ฮะ
ไขควงเปิดกล่อง แล้วก็ใช้เซน อ่าใช้เซนเซอร์ตรงเนี้ยเซนเซอร์แสงแสงวิดีโอที่
ยืมกุญแจดิ
ใจให้จับจับในการสั่งของเครื่องแต่นี่
ไอ้กุญแจ
ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ไม่ไม่ออก จริงแล้วผม เป็นคน ไปไฟเบอร์แคมราไอ้
ครับ
อาจารย์ รู้จักอาจารย์โทมัสกี้ไหมครับ ใครวะ ผมติดตามผลงานเรามา แต่ไม่เคยเห็นคันนี้ไงใหม่หรือเปล่า
ติดตามเลยวะคุณตามโยนนะฮะ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับน่าจะ
ไปเบรกก่อนดีกว่ามั้ง
ก็ไม่มีไม่เอาอะไรมาเลย นั่งแล้วว่างไหมล่ะ ค่ารถก็เบิกที่นี่ได้ นี่อ่ะมา
ความเร็วมอเตอร์จ่าย
ใช้ในโคคัส